ปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดจากพี่แจ็คปัญหาเนี่ยเกิดจากที่ว่า ตอนเราคบกันเราเป็นเป็นแฟนกันเนี่ยเราก็มองแค่โฟกัสแค่ตรงนั้นแต่เมื่อไหร่ที่เราจะจะเป็นครอบครัวเราต้องโฟกัสข้างหน้าโฟกัสข้างหน้าคืออะไร เอ่อ มันต้องโฟกัสเรื่องแบบถ้าเรามีลูกล่ะการวางแผนการวางแผนในชีวิตว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเออแต่ไม่อยากจะลง detail อะไรอย่างงี้นะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบเป็นช่วงที่ เอ่อ มีระยะระยะห่างแล้วก็ เป็นช่วงที่ให้โอกาส ซึ่งกันและกันที่ พี่แจ็คก็คงมีในส่วนที่ไม่ชอบจะอะไรอย่างเงี้ยเออ เราก็มีในส่วนที่เรารู้สึกว่า ข้อเนี้ยพี่ยังไม่โอเคนะอะไรเงี้ยคือจะจะบอกว่าโตขึ้นอ่ะ มันเริ่มทำให้ ความคิดเราเปลี่ยนในการพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาอย่าไปออกรายการแฉไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยที่พูดเล่นๆอย่างเจ๊คิมอะไรเงี้ยที่พูดเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือพูดเล่น ล่าสุดคือ Club Friday ติดต่อมา เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่จะไปพูดเรื่องความรักเนี่ย จะไปรายการ Club Friday เท่านั้น เพราะว่ารายการ Club Friday เป็นรายการที่เป็นเรื่องความรักโดย